สวัสดีครับพบกันแล้วกับแลกันนิ วันนี้จะพามาแลปืนสั้นลูกโม่ขนาด.22เป็นปืนที่เลิกผลิตไปแล้วแต่ก็ยังมีคนให้ความสนใจเพราะมีจุดเด่นตรงกระสุนเรามาแลรายละเอียดกันครับจับปืนทุกครั้งอย่าลืมตรวจสอบความปลอดภัยเป็นอันดับแรก ปืนยี่ห้อ Smith and Wesson Model 51 หรือ Kit Gun ผลิตในช่วงปีคศ 1960 ถึง 1974 เป็นปืนลูกโม่โครงเหล็ก J-Frame ตัวปืนเป็นเหล็กทั้งกระบอกใช้กระสุนขนาด.22 MRF หรือเรียกว่า.22 WMR หรือเรียกว่า.22 Magnum คือขนาดเดียวกันนะครับเปรียบเทียบระหว่าง.22 LR กับ.22 Magnum ความยาวปลอกกระสุนปริมาณดินครับความแรงของกระสุนจะแตกต่างกันพอสมควรปืนรุ่นนี้บรรจุลูกกระสุนได้ทั้งหมด 6 นัดความยาวลำกล้อง 3.5 นิ้ว ศูนย์หน้าเป็นชิ้นเดียวกับลำกล้องศูนย์หลังปรับได้ ด้ามจับเป็นไม้ น้ำหนักปืน 680 กรัมยิงได้ทั้งแบบ Double Action และ Single Action ราคามือสองอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทขึ้นอยู่กับสภาพขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ